ตกใจเลย ตัวดำๆเหมือนนั้นนะ เออ ไป แล้วไปไปย่างกันดีกว่า ไปย่างบาร์บีคิว โอ้ อ่า อืม ถ่านเน้นๆ ขอถ่าน ผมรักถ่าน อืม
เออ
ถ่านจึงเหลือวะเนี่ย
นี่มาดูนี่สิ
เออ
เออนี่หัว
โอเค ถ่านเยอะแฮะ นี่สิบอันแล้วเหรอ ซื้อไปไหนวันละสิบอันก็เยอะดี จิกอย่างนั้นก็ขอ นิดนึงก็พอ อืม มองอะไรเหรอ ข้างล่างมีอะไรเปล่า อาจจะมีโปเกมอนก็ได้นะ โอ้ย เห็นแล้ว โอ้โห รับไม่ได้อะ ไปหาหมอหน่อย แต่ก็แถวนี้ก็มีหมอด้วยประเด็น มีแค่เรา โอ้ มาย่างต่อ ย่างมันบาร์บีคิวแล้วนะ อืม ผมจะเอาไปทางด้าน เหล็กดีไหมอะ ลู่ เหล็กหรือลู่วะเนี่ย ไม้ปลาลู่ ไม่ใช่ไม่คนละลู่ครับ เออ pickaxe ไหนๆก็มีเหล็กอยู่แถวตรงนั้นแหละ ติด เฮ้ย ถามจริงเถอะ นี่อาวุธทุกอย่างมันจะเป็นเลือดมันเลยเหรอ โอ้ย อืม มีนั่นก็คือ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ อืม โอเค ผู้ช่วยขอบคุณมาก คุณตั้งให้ผมแล้ว แล้วคุณก็จะไม่ช่วยคนทีหลังนะ คือหยอกแล้วนะ ผมช่วยแน่นอน เอ้ย อ่า มาคราฟกันดีกว่า ไหนเมือง เมืองสุดที่รัก อันนั้นผมไม่รักก็แหละ ดูท่าทาง น่าจะหลอกผมแน่นอน ไม่รักก็แหละ อืม อืม มาเวลเวล สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีส ไม่ใช่ วันนี้ผมมาลงทำ ทำแปลกประหลาด มีเสื้อซอมบี้ ที่ไม่ใช่ซอมบี้ มันเหมือนอะไรสักอย่าง ดำๆ โอ้ย เจ็บ ปวด โอ้ย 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 ยิงแม่นจังเลย โอ้ย โอ้ย จะตาย
เอามันยิงกันเอง
โอ้ย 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 เนื้อก็มีประเด็น เอ้ย เอาเนื้อไข่ดีไหม
เนื้อซอมบี้
เอาเนื้อคนดีดีไหม น่ากลัว ไม่กินดีกว่า หลอนเลย หลอนเกิน อืม ว่าไงดีวะเนี่ย เลือดอยู่ครึ่งหลอด แล้วประเด็นก็คือเราไม่มีเลือดด้วยดี ไม่มี ไม่มีอาหารด้วยเอา จะเช้าพอดีประเด็น เอ้ย อืม แต่ทุกคนรู้ไหมล่ะว่า สิ่งใดก็คือความรู้นี่แหละความรู้นี่แหละที่ผมจะสามารถนำไปใช้ได้ ใช่ผมจะสิ่งนั้น โอ้ เห็นแล้วเสียวแทน อ่าโอเค มามาโอ้โหกองดำเปี้ยงเลย อุ้ย เอออ้าว ผมจะไปลาเนื้อเองแหละ ไปลาเนื้อดีกว่า ไอ้พวกนั้นบางบางตัวมันกลัว แสงอาทิตย์ไม่ไม่ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่แล้วล่ะคนนะมันกลัวน้ำนะ ก็คือเอาน้ำราดมันเลยก็ได้นะเนี่ย ใช่มันกลัวน้ำ เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้มันแค่กลัวน้ำ มาแค่อะไรสักตัวหนึ่งที่เป็นเชื้อแปลกประหลาด มาแค่น้ำราดใส่มัน แล้วก็น้ำราดไปเลย เป็นไงล่ะผมจีเนี่ยไปแล้วคุณคือน้ำมาราดใส่มันก็จบแล้ว นั่นแหละวิธีขับไล่ ที่คงไม่ไล่อะมันควรจะมาฆ่าเป็นฝูงแน่นอน นี่เออโอ้ โอ้โอเคไม่ต้องอะไรละ เอานี่ไปเก็บให้หมด ไปแล้วผู้ช่วย ฝากที่เหลือด้วย ปลาแซลมอน ทีนี้ยังมีปลาแซลมอนใช่ไหม อืมตาย แต่แต่ แต่เออ แต่ยังไงก็เถอะนะคุณนะ ยังไงผมกลัว โอ้ย กลัว ยังไงผมก็กลัว โอ้ย ขอเซฟไปมีเลือดสักหน่อยก็ดี ปลามันกินไม่อิ่ม ทุกคนทำอ่ะปรุงก่อนสักหน่อยก็ดีนะ อ่ะปรุง โอ้ย เป็นไร อยาก <coughs> อยากดมเหรอเห็นมือเห็นจับเล็กสั่นใหญ่เลยสงสัยชอบเหล็กใช่ไหมจับเหล็กสั่นเลยโอ้ย โอ้ยไม่ต้องผู้ช่วยไม่ต้องไม่ต้องดีใจขนาดนั้น เฮ้ย ไม่ต้องดีใจหรอกผู้ช่วย เป็นสั่นนี่เลย โอ้ย เอา เอาตายเอา ว้าวสวยของน้องประเด็นถึงจำทางไม่ได้โอ้โห ตึงเลยครับเป้า แล้วผมก็สามารถทำยังไงไม่ได้แล้วนอกจากเดินกลับเลยตัวเอง โอ้ ผมว่าใครฆ่านะ มันไม่มีหรอกสิกี่คน เมื่อมันตีกันเองมันเนี่ยถามรู้สึกมันตีกันเองป่ะ อยู่ๆก็มีหลุมอะไรแปลกๆหลุมอะไรก็ได้อ่ะ เออ ว่าน่าจะใช่แล้วแหละ ผมตายจะไม่รู้ว่าตัวเองตาย แล้วขาที่ผมตายเดี๋ยว โอ้ โอ้โห ลืมไปเลยยิ่งตายยิ่งเชื้อยิ่งติดเรียกคนที่ข่าวก็ติดเชื้อด้วย โอ้โห มันมันได้ปะ คนที่ข่าวมันติดเชื้อ โอ้โห อย่างน้อยก็โดน reset เลือดให้นะ มาเคลียนดิ ไอตัวประหลาดเลย ตัวประหลาดเลย เฮ้ย ตัวดำไปไปล่าเดือกันดีกว่า อย่างน้อยอยากรู้ว่ามีอะไรไปที่นี่มั่ง งัวนี่ไงงัว งัวงัวงัว ไม่หันหน้างั้นอ่ะ โอ้ น่ายังปกติดีวะนะโอ้นี่ก็ยังไม่โอ้โห ลืมไปเลยว่าถึงมันมีเจ้าถิ่นว่ะ เฮ้ยใจเย็นครับพี่ ปี้ ไม่ได้ตั้งใจมาถิ่นพี่นะ อืม อืม ไม่มีอะไรวะ ดูดาบนี่สิดาบที่ชุบไปด้วยเลือดงัวเมื่อกี้สดร้อนๆเลย ชาของเราไหมครับชาของเราอุ้ย อย่าหนีดิเฮ้ยจะบวกกันเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เออ เมื่อกี้จะบวกกันเลย ตีปุ๊บดิ้งเลยโอ้โห อืม แฮปมาริโอมาริโอ อืมอย่าให้ผมมาดูนะ อืมรู้แล้วไอ้พวกนี้มันมันมันก็เหมือนแค่กระจอกกระจองนะนะเกือบตีนิดเดียวก็หนีไปแล้วโอ้ ไปดีกว่าไปหาเนื้อ มันกินหงก็กินมันต่อแล้วนะนี่แหละ กินแบบ ทอดทอดอืมอืม เออ มีอะไรเปล่า มองไม่มีตัว Enderman โผล่มาจากดินเมื่อกี้ตอนนะ อืมไม่มีจะมีถ้ำ